กองทัพอากาศสหรัฐทดสอบระเบิดพวงรุ่นใหม่ที่จะไม่ระเบิดภายหลัง กองทัพอากาศสหรัฐหรือ ยู เอส เอ เอฟ ได้ทดสอบระเบิดคลัสเตอร์รุ่นใหม่ที่ระบุว่าจะไม่ทิ้งอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ยังไม่ระเบิดในสนามรบอีกต่อไป ซึ่งอาจทำให้มีผู้เสียชีวิตและสังหารพลเรือนผู้บริสุทธิ์ได้ในอีกหลายทศวรรษต่อมา ในระหว่างการทดสอบที่ฐานทัพอากาศเนลลิสในเนวาดาเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมากองทัพอากาศได้ทิ้งอาวุธโจมตีพื้นที่รุ่นใหม่ บี แอล ยู หนึ่งสามหก นี้ เพื่อทดสอบประสิทธิภาพของอาวุธที่มีน้ำหนัก สองพัน ปอนด์ จุดมุ่งหมายเพื่อแทนที่คลังแสงระเบิดคลัสเตอร์ที่มีอยู่ของเพนตากอนในปัจจุบัน หลังการเปลี่ยนแปลงแนวทางตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่สหรัฐให้คำมั่นว่าจะกำจัดระเบิดหรือกระสุนที่ทิ้งความสูญเสียภายหลังในสนามรบ ประสิทธิภาพการทำงานของ บี แอล ยู หนึ่งสามหก รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะเรื่องของความเสียหายจากการระเบิดและการกระจายตัวภายหลัง โดยข้อมูลนี้จะช่วยให้ผู้มีอำนาจตัดสินใจ สามารถตัดสินใจได้ว่า บี แอล ยู หนึ่งสามหก จะสามารถนำไปใช้แทนที่ฝูงบินคลัสเตอร์บอมของกองทัพอากาศได้หรือไม่ จากข้อมูลของกองทัพอากาศระบุว่าการกระจายตัวของระเบิดแบบใหม่นี้จะไม่สามารถระเบิดได้ นั่นหมายความว่าชิ้นส่วนใดที่ทิ้งไว้จะไม่สามารถระเบิดได้ในเวลาต่อมา ซึ่งจากข้อมูลของ The Dive Fuller ระบุว่าระเบิดจะทำด้วยเหล็กหล่อที่จะทำให้สามารถพุ่งไปทั่วพื้นที่เป้าหมายด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อ จากการรายงานของ New York Times เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด พบว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบคลัสเตอร์ มีเปอร์เซ็นต์ที่ระเบิดขนาดเล็กจะถูกทิ้งไว้ในไซต์เป้าหมายภายหลังได้สูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งในห้า และระเบิดเหล่านี้สามารถอยู่ได้นานหลายทศวรรษ ทำให้พลเรือนสามารถพบเห็น โดยเฉพาะเด็กๆ เนื่องจากมีลักษณะคล้ายกับของเล่นชิ้นเล็ก ที่อาจทำให้เกิดอันตรายพิการหรือเสียชีวิตได้ ในอดีตอาวุธยุทโธปกรณ์เหล่านี้ถูกนำไปใช้หลายครั้ง การทิ้งระเบิดอย่างลับๆของสหรัฐในลาว เมื่อช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ที่สหรัฐได้ทิ้งระเบิด สอง ล้านตัน ลงในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และระเบิดคลัสเตอร์ แปดสิบ ล้าน ที่ทำให้ชาวลาวมากกว่า สองหมื่น คนเสียชีวิตจากระเบิดที่ยังไม่ระเบิดเหล่านี้ นับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด พื้นที่การเกษตรส่วนใหญ่ยังคงใช้ไม่ได้จนถึงปัจจุบันนี้ เนื่องจากมีข้อถกเถียงเกี่ยวกับการใช้งานของระเบิดคลัสเตอร์กว่า หนึ่งร้อย ประเทศ ที่ได้ลงนามในอนุสัญญาว่าด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ประจำปี สองพันแปด โดยปฏิเสธการใช้งาน อย่างไรก็ตามสหรัฐปฏิเสธที่จะลงนามในสนธิสัญญาดังกล่าว แต่จากนั้นประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุช ก็ได้ให้คำมั่นว่าจะยุติการใช้อาวุธนี้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในวันครบรอบ สิบ ปีที่สนธิสัญญามีผลบังคับใช้ในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบ Human Rights Watch พุ่งเป้าไปที่สหรัฐ เนื่องจากความพยายามในการทำลายสนธิสัญญาและต่อต้านอย่างต่อเนื่องในการยุติการใช้ระเบิดคลัสเตอร์ แต่ตั้งข้อสังเกตว่าสหรัฐไม่ได้ใช้คลัสเตอร์บอมนับตั้งแต่การบุกอิรักเมื่อปี สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบหก ทั้งนี้แล้วคลัสเตอร์บอมบ์หรือระเบิดพวงคืออาวุธชนิดหนึ่งที่ยิงจากปืนใหญ่หรือทิ้งจากเครื่องบิน สามารถแตกกระจายได้กลางอากาศ เป็นระเบิดหรือกระสุนขนาดเล็กจำนวนมากมาย ครอบคลุมพื้นที่การทำลายล้างเป็นวงกว้าง แต่บ่อยครั้งที่ระเบิดขนาดเล็กเหล่านี้ไม่ได้ระเบิดในทันที จึงเหลือตกค้างนานหลายปี เป็นอันตรายต่อพลเรือน โดยเฉพาะเด็กหลังจากที่สงครามสงบลงโดยระเบิดพวงเหล่านี้ได้เริ่มใช้ครั้งแรกโดยกองทัพอากาศของประเทศเยอรมนีในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง และกลายเป็นอาวุธที่ใช้งานต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน